สวัสดีครับ เช้านี้เราก็มารอหลวงตาบุญชื่นออกเดินธุดงค์อีกครั้งหนึ่ง โดยมี ชาวบ้านตำบลเมืองหมี มาส่งหลวงตาออกธุดงค์ที่วัดศรีชมชื่นที่ได้พักจำวัดเมื่อคืนนี้ ได้มีชาวบ้านมารอหลวงตากันตั้งแต่ ศาลาที่หลวงตาได้พักทำวัดเมื่อตอนเช้าจนถึงบริเวณลานวัดและทางออกหน้าวัด ต่างก็มีชาวบ้านมารอส่งหลวงตากันเป็นจำนวนมาก บริเวณซุ้มหน้าวัด ศรีชมชื่น ต่างก็มีชาวบ้านมารอรับหลวงตาด้วยเช่นกัน หลังจากที่คณะแพทย์โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อได้มาตรวจร่างกายกัน เมื่อวานแล้ว ก็วันนี้หลวงตาก็ออกธุดงค์ได้อีกครั้งหนึ่ง ด้วยอาการอาพาธเล็กน้อย จากการตากฝนมาเมื่อคืนเมื่อวานนี้ที่เดินธุดงค์ โดยหลวงตาบุญชื่นได้ใช้เส้นทางเดินธุดงค์เลียบลำน้ำโขง ซึ่งเป็นเส้นทางที่เคยเดินธุดงค์มาแล้ว ในการเดินธุดงค์ในครั้งนี้ ซึ่งขณะนี้ก็กำลังผ่านสภ.ท่าดอกคำอยู่นะครับ โดยมีชาวบ้านมารอรับหลวงตาที่บริเวณ สามแยกสภ.บ้านท่าดอกคำ บริเวณด้านหน้าโรงเรียนปะโค ในเขตของบ้านปะโคก็มีชาวบ้านสาธุชนก็มารอหลวงตาบุญชื่นด้วยเช่นกัน ซึ่งเส้นทางต่อไปที่หลวงตาบุญชื่นจะธุดงค์ผ่านก็คือเวียงคุกแล้วก็ท่ามะเฟืองต่อไป พลังศรัทธาของสาธุชนญาติโยมก็ยังไม่เคยเสื่อมคลายและยังคงมารอหลวงตาตลอดเส้นทางที่เดินธุดงค์ ซึ่งในวันนี้ ท้องฟ้าปิดนะครับ มีเมฆเป็นส่วนใหญ่ไม่มีแดด แล้วก็วันนี้อากาศไม่ร้อนหลวงตาก็ออกเดินธุดงค์ได้ โดยสบายขึ้นนะครับ เพราะวันนี้ฝนไม่ตกเช่นกัน ชาวบ้านต่างมารอหลวงตาบุญชื่นตลอดเส้นทาง โดยมีพระฝรั่งนะครับ ก็วันนี้มาอีกครั้งหนึ่งมารอหลวงตาบุญชื่นเพื่อออกเดินด้วยเช่นกันในวันนี้นะครับ คณะนักเรียน ก็ต่างมารอรับหลวงตาด้วยเช่นกัน ซึ่งตอนนี้หลวงตาน่าจะเข้าเขตบ้านเวียงคุกแล้ว ก็มีชาวบ้านมารอหลวงตาตลอดเส้นทางด้วยเช่นกัน ซึ่งวันนี้อากาศดีมากเลยครับ ไม่มีแดด บริเวณด้านหน้าปั๊มน้ำมัน ซึ่งในถนนเส้นนี้ก็จะมีเอ่อเป็นย่านชุมชนนะครับ ก็มีวัดอยู่หลายแห่งด้วยกัน ซึ่งหลวงตาก็ อาจจะแวะพักในช่วงเที่ยงนะครับ เพื่อฉันยาต่อไป เดี๋ยวเราก็ตามดูกันว่าหลวงตาจะแวะพักวัดไหนนะครับ ชาวบ้านที่รู้ข่าวว่าหลวงตาบุญชื่นจะธุดงค์ผ่าน ต่างก็มารอรับหลวงตาตลอดเส้นทาง ด้วยความเคารพและศรัทธาสักครั้งหนึ่ง เพื่อจะให้หลวงตาได้เคาะศีรษะเพื่อเป็นสิริมงคลนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะเที่ยงแล้ว หลวงตาบุญชื่น ตัดสินใจเข้าแวะพักที่วัดสาวสุวรรณเพื่อทำธุระส่วนตัวและ ฉันยา และพักอิริยาบถเป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ก่อนที่จะออกเดินธุดงค์ต่อไปโดยมุ่งหน้าเส้นเลียบลำน้ำโขง กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ จะมาอัปเดตข่าวสารให้ทราบต่อไปว่าหลวงตาจะธุดงค์เข้าถึงอำเภอไหนแล้ว และคืนนี้จะแวะพักที่ วัดไหนนะครับ ขอบคุณครับผม